ปกติมันจะเดินเนิบ
เมียวเมียว
เฮ้ย special แล้วมันมีอะไร special
ๆอ้าวหมีส้มเป็นว่ะหมีส้มเป็น กู
เอ้ยมึงจะยิงกูเหรอ
ดูดู มันยิงแบบยิงไปทั่ว
นี่คือ
เชื่อเดินผ่าน
เช่เช่วิ่งทำไมเช่เช่วิ่งทำไมเช่
Why are you running?
กูหนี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 เช่ไปลากมาทางนี้
ไล่ผมอะ
คนไหน
ด้วย
คนไหนเช่ตัวจริงวะเนี่ย <laughs> วิ่งอยู่ดิ
รู้นะปิ้นน่ะตัวนั้นน่ะรู้นะ
<laughs> อุ้ยใครวะ
ตัวไหนนะตัวไหนนะตัว
เออมันหลับไปแล้วมันหลับไปแล้ว
เหลือมีส้มคนเดียวแล้ว
ไหนนะ ตัวไหนนะ
เอ้ยมันแอดกูมาทำไมเนี่ย
No! God, please!
<laughs>
หรือว่าตัวนี้
อ๋อมีส้มอยู่ข้างนอกเหรอ
เฮ้ยมีส้มอย่ายิง
อ๋อ เออ
อะไรยิงมั่วดีกว่า
เออมันเข้าท่อได้นะเราเข้าท่อได้นะ
อีก1 นาทีนะ
แหม
เฮ้ยเฮ้ย
เย
เรียบร้อย
เอ
เฮ้ย้
ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
ได้เอาคืนแล้ว
เย้
สีส้มเกือบยิงพี่ถูกแล้วเมื่อกี้
อ้
มัน
เป็นคลิปพี่เลย
าวในที่สุด
พี่ไปหาโค้ดแล้วโค้ดมาใช้ไม่ได้
อ้ามพี่โอ๊ต
ไม่มีอีเวนต์ด้วย
พี่แบมมายืนอะไรตรงนั้นอ่ะ
เออ
เออเริ่มเกิดการ
ที่ ไม่รู้จักการ
ยิงกันแล้วนะฮะอย่าปล่อยให้ quest หายนานเกินเด้อเดี๋ยวมันจะขึ้นเตือน
จงมา
ไม่ใช่ปะ
โย่อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณสำหรับ follower ฮะ
ปินปิวไปแล้ว
พี่โอ๊ตใจเย็นค่อยๆคุยโอ้โหพี่โอ๊ตไล่ไม่หยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้ว
เออตัวจริงตัวจริง
เอาโดนแล้วไม่ตายด้วยโอ้โอ้โอ้
พี่แบมล่อไปพี่แบม
เฮ้ยทำไมกูอ่อนจังวะ อือ
เอากระเด็นโอ้โห
<laughs>
นั่นไง
เรียบร้
เย
นั่นไงอะ
้
อย
ดึบดึบเห็นปินดึบดึบเผ
คนเดิม
อ่าเหมือน
า
อ่าฮะ
เดิม
อุ้ย
เฮ้ยพี่แบมเป็นกับคนที่แอด
ด่านอะไรวะ
เฮ้ยพี่แบมใครคนเดิม
ด่านอะไรวะ อ๋อ
ที่ดี
เอ้ย เอา เอา เอาเขายิงกูหรือเปล่าคนนั้นน่ะ
<chuckles>
โย
เขากดกูหรือเปล่าไม่รู้
ออกจะเนียน นี่คนนี้ดูพี่แบมเลย
Yeah, boy.
ผมดูออกแล้วเอ้าเฮ้ย
โอ้โห กะไว้แล้ว
เฮ้ยไม่เงื
เฮ้ย เฮ้ย
ขออนุญาตเนียน
อีที่ด่านนี้เยอะเหรอ
อันนี้แม่งใหญ่กว่าด่านเมื่อกี้เยอะ มันยาก
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วยิงขู่ยิงขู่
อืม
เฮ้ยใจเย็นพี่มันเฉี่ยวหูผมสีส้มอยู่ไหนวะ
ปีนี้ทำอะไรอ่ะ
อ่ะยืนเนียนอยู่พี่
ยืนทำอะไร
มีส้มไม่อยู่เหรอ
มีส้มอยู่มีส้มกำลังคิดอยู่
ทำไมหามีส้มไม่เจอวะแม่ยิงไม่โดนโอ้ <laughs> ตัวปลอม
เอ้าไม่ใช่หรอ
ตัวปลอมอีเอ้ยอย่าเย็นเลยส้ม
อยู่ตรงนี้ อ้า
พี่ส้มบ้าคลั่งเลย <laughs>
มีส้มไม่ใช่ตรงนั้นมีส้มทางนู้นทางนู้น
แอบแล้วน้องน้ำมา ตอบ
โยโยโยขออนุญาต
อืม
ไม่ใช่เธอเอ้ย
เอ้าไอ้
อื
โคตรตึง
สัตว์ โดน
ม
ไอ้เหี้ยห้องเนี้ยห้องนี้แม่งถ้าไม่มีคนอื่นนี่โคตรออกยากอะ
อืม มันโล่งนะ
ไปไหน
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไปไหน
ไม่ใช่มือเรียน
ไปไหน
ไม่ใช่มือเรียน
อ้าว
อ้ายโดน
โอ้โห เช่กินแบบไม้แตก
เหลือปริ้นกับเพื่อนอีกคน
นี่ผมก๊อปวางแล้วชื่อแบบ ในร้านเสื้อผ้าแล้วนะ
<laughs> เฮ้ย
ในร้านเสื้อผ้าเพิ่งออกเดินมาออกมาเลยนั่นน่ะ
เฮ้ย มีส้มยิงโดนเฉยปริ้นเหลือเป็นคนเดียวแล้ว
จริง
อืม
นี่นี่นี่ พี่ชายเขาไม่เดินกันแบบนั้นนั่นน่ะขวามือพี่โอ๊ตน่ะนั่นใช่แล้วน่ะ
<laughs>
มีส้มมาตัวติดเลย
ล็อกเป้าเลยเหรอ
ร่มเอาเลย ใจใจ เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้ตัวเรืองแสงแล้วปะไม่ได้ทำ
ที่ไหนอะ
quest
ใช่ใช่ใช่เจอลิฟต์เลยเหรอ
อ้าวพี่โอ๊ต
เออคาเมนอลโอด่านนี้
พี่โอ๊ตแบบหมดเลย
เฮ้ย
รอเลยรอเลย
เฮ้ย
นั่นแหละหนึ่งนั่นแหละหนึ่ง
ชี้
เกินไปเกินไปหรือเปล่า
มา พี่แบมรับบทเป็นฮอนเมื่อวานปะเนี่ยอืมพี่ตายแล้วอย่าอย่า
ต้องมาเลยให้พี่ส้มเอ้าพี่แย่งลูกค้าผม
เอา เอาตัวจริงเหรอ
ตัวจริง
ยิง
ตัว
เฉย
ลูกค้า
จริงเหรอ
<laughs>
เอาแล้วเช่เหลือหัวใจเดียว
เฮ้ยมือเดินแปลกๆนะมือเดินแปลกๆนะ
เฮ้ยโคตรตึงพี่ยิงใครแบบหัวเหลืองเหรอ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ฟ้าฟ้า
อนาคอนดา
ลืมไปเลยว่าต้องยิง
เหลือปิ้นกับหัวเหลือง เฮ้
พี่กับหัวเหลือง
แน่ แน่
อยากเล่น
เลงละเลงละ
เขาคือใคร
นี่ไงเอ้าโอ้โหพี่หัวเหลืองหลังบ้าน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ใครพี่ปิ้นมาขวางผมโอ้โห
ชิบหายแล้ว
เออพี่ก็ว่าอยู่พี่ก็ว่าอยู่ทำไมเช่ไปยิงปิ้น
พี่ โอ๊ตออกขวาพี่โอ๊ตออกขวาหลังบ้านเนี่ยมีผู้หญิงหัวเหลืองอะสักที่
พี่ยิงไปแล้วพี่ยิงไปแล้วพี่ยิงไปแล้ว
โอนยิงไปแล้วโอนยิงไปแล้ว
อ๋อเหรอ ขอบคุณมาก
<laughs>
โอ้โหเอ้ย
เช่บอกกูเดินดิ่งไปเลยปิ้นเดิน
เออพี่ปิ้นเดินตัดหน้าดิ
โอ้ยโอ้โ
ดี
นี่ไง
ห
คมคมคมสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผมจัดผมจัด
เฮียจะบอกเมื่อกี้
ข้างหลัง
เฮ้ย I am sheriff
เอาไอ้อ้วนอ่ะบ้าน
เอ้ยเขาปิดได้เอาคืนแล้ววะ
เฮ้ยคนนี้เขาเซนส์เกมเมอร์ด้วยเลย
โอ้โหด่านนี้เฮียใครไม่ตัวกระตุกขนาดนั้นวะน่าไอสัตว์
น้ำใสน้ำใส
ดิไอเชี่ย
ลองดูดิ
ดูดิมึงใช่ปะเนี่ย
หน้ากระตุกจนไม่น่าเชื่อ
เออ
เออ ชิบหายแล้วผมต้อง
แล้วเวลา quest เสร็จคือมันจะเด้งเป็นเครื่องหมายแจ้งเตือนเงี้ยเหรอ
อืมเขาตัดยับเลย <laughs> quest เด้งเยอะ
พี่ชายอยู่ไหน
เฮ้ยไม่ใช่โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเขาไปแล้ว
ดูมันยิง
ไปแล้วมันทิ้งกูไว้คนเดียวแล้วเหลือครบทุกคนเลยเฮีย
เย้ ไวจัดเฮ้ยดูพี่ดูผมในห้องดิเรื่องตัววิ่งโคตรเร็วอะ
เฮ้ยไหนวะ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 
ขาซอยยิกยิก
จัดเลยจัดเลย
ยิงซะ
4 3 2 1เวดเด้งดึง
กูวิ่งเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย quest เด้งรัวๆ
ห้องโคตรเยอะ
<chuckles>
what the fuck
เพื่อนเพื่อนมันทางคาราคิรีพี่คาราคิรีตัวเองแล้ว
แต่แต่
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่
แม็กคีเหรอเฮ้ยไม่ใช่คนโดด
ทำไมมันยิงไม่โดน
เฮ้ย
คนโดด
เฮ้ยเขาโดดใหญ่เลยเว้ยเขาโดด
เมื่อกี้เลย
คนโดด
ใหญ่เลยเว้ยโดดใหญ่เลยเว้ย
ของจริงของจริง
<laughs>
เอาผมยืนรอดูอยู่พี่
ทำเป็นเดินเนียน
โอ้โหไอ้เหี้ยกระเด็น สวัสดีพี่แบม
เฮ้ยพี่แบม
เฮ้ย
พี่แบม
เข้ามาทำไมพี่แบมออกไป
ไม่ใช่เหลือชีวิตเดียวแล้ว
โอ้โหใครมาทำทิ้งไว้เนี่ย
ชีวิตเดียวแล้ว พี่ชายผมอยู่นี่ พี่ชายพี่ชายเห็นผมไหม
เฮ้ย
<laughs> ไหนน้องชายพี่
โย่พี่ชายไปดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวใครวะเฮ้ยน้องชาย
โย่พี่ชายเอาดิเอาดิ อะไรอะไร
เอ้ย
<chuckles>
เฮ้ยยังไม่ทันได้หลบเลย
เย
อ้าว
ชนะแล้ว
จบแล้วเหรอ
เอาชนะแล้วเหรอ
อ๋อ
เออไวอย่างวะอ๋อ
ใช่ quest เสร็จ
quest เสร็จ เอ้ยโอ้โหเชยอยู่กับคนนั้นอีกแล้วเหรอ
มาคมแล้วบอกเลย
ไม่อย่างน้อยอย่างน้อยได้อยู่ได้
โอ้ด่านโคตรกว้างไอ้เหี้ย what the fuck
อ๋อ
อ๋อมันได้ทานละ20
เมียวเมียว
อาการหนักกว่าเพื่อนสั่งกำลังจะตุย
เมียวเมียวเมียว
อุ้ย
เฮ้ยสวยสวยเพื่อน
เพื่อนยิงได้เฉยเมื่อกี้เผลอไปไต่ขอบนิดนึง
อุ้ย
เฮ้ย
ว่า
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่มาเสริมแล้วมาเสริมแล้ว
เรียบร้อย เนี่ยพี่แบมเหมือนผมเลยเมื่อกี้
ไอ้
เดิน
เลิกเลิก
เหี้ย
เดินเกยขอบไปเนี่ย
เลิก
จะโดดลงเหรอหรือว่า
ไม่พี่ไม่ได้ลง
ว่า
อะไร
ออก
เดินเกยมันเดินเกยรั้ว
เออมันเกยขอบไปแล้วแล้วมันเห็นแล้วพี่ก็เลยโดดจะโดดหนีติดอีก
แล้วแม่งแบบไอ้นี่ เออ
เหลือใครวะเนี่ยรู้เหลือก็มีส้มเหรอ
เหลือโค้ชกับสีส้ม
เอ
เย
ได้ยินเพลง
อ้ เฮ้ยดริฟ
เมียวเมียว
เจรัดครับเจ
หมีส้ม
เมียว
รัดเจรัดเจรัด
ฝากด้วย
ใช่ปะ
ใช่ปะมีถามใช่ปะด้วย
ไอ้ใช่ก็ยิงดูใช่ก็ยิงดู
อื ถามแล้วยิงเลยนี่ยิงไปก่อนเลยหนึ่ง
อ๋อโอ
โซนาเลีย
เฮ้ย
อืมแม่นจ้า
คิดว่าเขาไม่เห็นไอ้เหี้ยเอ้ย
แบบกู แบบกูไม่รอดสักตา
นู่นด้วยนู่นนู่นเป็นนาสุดเอ้ยใช่จริงด้วย ใช่แน่นอนไปไหนไอ้หนุ่มอ้าวไปไหน
เฮ้ยพี่ชายเออ
เอ้ ยเล็งตัวเดียวกันเลย
ตกใจหมดเลยเออ
กินไว้แตก ต้องใช่
โอ้ยอยากโดนบ้างอยากยิงโดนบ้างเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปเรียนบอกให้มีส้ม
เอ้ย ไอ้บอสแบบทำ quest ไม่ได้แล้วตอนนี้บอสอยู่ไหนก็ไม่รู้นะอ้าว
ปรากฏ quest เสร็จ
อยู่ข้าง
นั่นไง
นั่นไงว่า
หลัง
กูว่าแล้ว
แล้วล่ะ
อยู่นี่
ขอโทษไม่รู้
<laughs> อ๋ออ้าว
<laughs>
คนของเช่มา
ไม่รู้ใช่
ซ่อนรัวๆเลยเว้ย
คนของเช่มา
เฮ้ย แบบว่าวิ่งแล้วก็ไล่ไปยิงอะไรมันจะโหดปานนั้น
ตุ๊ตุ๊ตุ๊อ้าว ดุ ดุจัด
อ้า
เอ้ย
อ้าวพี่สาวยิงน้องสาว
สีส้มโดดอะสีส้มโดดตรงรั้วอะ <chuckles>
<laughs> สีส้มก็มองซ้ายมองขวาไม่น่ามีใครเห็นก็กระโดดซะหน่อย
ไอ้ต้ม ก็ไม่ปกติ
<chuckles>
<laughs> แล้ว ขึ้นไปได้อีกชั้นหนึ่งอะ
เฮ้ยเสียงเมื่อกี้
เชีย
Discord ดับหรือว่าไมค์มีส้มกระตุกอะ
มันเล็งหน้าผมรอแล้ว เดี๋ยวนะ ไอ้เชี่ยไอ้ โอ้โหพี่แบม
ปิด
<laughs>
เรามาทำ
<laughs>
quest เดียวกันทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่
เรา จุ่มเสร็จปุ๊บวิ่งทั้งคู่เลย
<laughs>
นี่ quest เสร็จโคตรเร็วเลย
กลัวกลัวโดนเจอจุ่ม
เร็วเลย
quest พร้อมกัน
ทำมันนั่นแหละนั่นแหละไม่รู้อ่ะพี่เล็งตัวไหนอยู่
เฮ้ยไอ้นี่มันยิงถูกได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย กูพยายามจะเอาปิ้นบังปิ้นแม่งเดิน
คุณบอส
อืมนี่
ตอนนี้ตาท้ายเปลี่ยนด่านเปลี่ยนแบบว่าเฮ้ยสเปเชียลลาว
มีปะ เกตหูเอ้
เฮ้ย
เลย
ยอีเวนต์โอ้ดีมากเป็นด่านสุดท้ายที่
กลับไปเล่นอันนี้ว่าไอ้
ขอแบบว่าออเซมอวตาร
กล้องวงจรปิดไหม
โอ้โห
ครับ
วันเชอริล10 ไลฟ์
เชอหนึ่ง sheriff แต่ไม่สิบหัวใจ
โอ้โฮมันไม่กราดยิงเลยเหรอ <chuckles>
เออมันน่าจะไอ้นี่มัน
<laughs> มันก็นั่นไง
นี่ไงมาแล้ว
ใส่แล้วใส่
เปิดแล้วเปิดแล้วเนี่ยวิ่งทำเลย
อ้า
อ้าว
<laughs>
ไม่นะหมีส้มตอนนี้เป้าหมายกำลังอยู่กลางหมู่บ้านมันวิ่งไปทางฐานรถไฟ ไอ้ยดิสเป็นไรอ่ะ
แล้ว
พี่ยังอยู่
ได้ยินเสียงคนออกเหมือนกัน
เฮ้ยตามมาทำไมอ่ะ
No! God, please, no!
เฮ้ยอย่าตามมา
เทเลวิชันไม่ใช่ กล้องวงจรปิด
เราจะหาแบบเนื้อเรื่องเล่นตอนแรก
เราวิ่งตามพี่โอ๊ตไปแล้วแต่พี่โอ๊ตไม่ดับ เอ้ quest เสร็จ <laughs> ไปฆ่าใคร
ครบแล้วครับ มันใช้ไม่ครบเลย
เออ
ไป